เปิดตัวกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ iPhone 13 Series ใหม่นี้ ใครที่กำลังสนใจตัวท็อปอย่าง iPhone 13 Pro Max เนี่ย แล้วไม่รู้มันต่างจากรุ่นก่อนอย่าง iPhone 12 Pro Max ยังไง ไปดูกันเลยครับคลิปนี้ มาดูการเปลี่ยนแปลงของรุ่นท็อปกันดีกว่า ต่างจากซีรีส์ก่อนยังไงนะ หน้าจอมีขนาดเท่ากันเลยนะครับ 6.7 นิ้ว แต่ iPhone 13 Pro Max รุ่นใหม่เนี่ย จะเป็นหน้าจอแบบ ProMotion ที่เราสามารถปรับการเคลื่อนไหวสูงสุดได้ 120 เฮิรตซ์เลยนะ ส่วนชิปนะครับ ตัว iPhone 13 Pro Max จะใช้ชิป A15 Bionic ขุมกำลังอัปเกรดแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งรุ่นก่อนใช้ A14 แรงกว่ารุ่นก่อน กล้องหน้าเหมือนกันครับ 12 ล้านพิกเซล กล้องหลังยังมี 3 เลนส์เหมือนกันครับ มี LiDAR ให้มาด้วย แต่ตัว iPhone 13 Pro Max เนี่ย Optical Zoom สามารถซูมได้ถึง 6 เท่าเลยนะ และยังรองรับการบันทึกวิดีโอโหมด Cinematic ด้วยนะ โหมดภาพยนตร์ การยืนยันตัวตนใช้ Face ID ทั้งคู่ รองรับ 5G Fast Charge ทั้งคู่ ทนน้ำได้ในระดับ IP68 ทั้งคู่เหมือนกัน หากใครชอบดูหนังซีรีส์ตัว 13 Pro Max นี้จะให้คุณดูวิดีโอสูงสุดถึง 28 ชั่วโมง ต่างจากรุ่นเดิมที่เขาเขียนมาแค่ 20 ชั่วโมงเท่านั้น มาดูราคากันดีกว่า iPhone 13 Pro Max เริ่มต้นนะครับ เขาเสนอขาย 42,900 บาท ที่ความจุ 128 จิก ส่วนเรามาดู iPhone 12 Pro Max ที่ตอนเปิดตัวเขาขายเริ่มต้นที่ 39,900 บาท ขนาดความจุ 128 จิกเท่ากัน อ้าว แบบนี้ราคาแพงขึ้นสิ แพงตั้ง 3,000 นี่ แต่คุณได้กล้องใหม่ แบตอึด เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างชิปเนี่ยแรงขึ้น และสีใหม่สุดสวยอย่าง Sierra Blue เนี่ยเห็นไหมล่ะ ทั้งนี้คุณก็เป็นคนตัดสินใจ เพราะมันเป็นเงินของคุณ ถ้าหากเราไม่คิดว่าจะใช้อย่างโหมด Cinematic ที่เพิ่มเข้ามาหรือว่าต้องการแรงถึงขนาด A15 Bionic เนี่ย เราก็ตัดสินใจซื้อตัวเดิมก็ได้นะครับ เพราะล่าสุดราคามีการปรับลดลงแล้วนะ ในตัว 12 ซีรีส์ และถ้าใครสนใจตัวใหม่สามารถรับชมตัวอย่างในระบบ AR ได้ที่หน้าเว็บ Apple เลยนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว